สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมานะครับพี่อย่าลืมนะครับพี่ชอบองค์ไหนพี่โทรมาหาผมนะ 0947570556 นะครับพี่ add LINE เบอร์นี้ได้เลยนะผมรอพี่ๆอยู่นะครับพี่เดี๋ยวมาดูกันองค์แรกก่อนนะพี่เนาะนี่ครับผมมีครับพระบูชาหลวงพ่อกวยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับปียุคต้นนะพี่นะจะปี04มาเนี้ยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ ขนาดบูชานะพี่นะ3 นิ้วประมาณนี้ครับพี่อุด ดินไทยอะพี่อย่างนี้เลยครับ นี่ครับพี่ผมเอา600 บาทนะพี่นะนี่ครับพี่ น่าใช้มากผิวกลับหมดแล้วพี่นี่ครับสภาพเขาเรียกว่าอย่างแบบนี้เขาเรียกว่าสภาพหิ้ง นี่ครับพี่จานในเบ้านี่ครับ นี่ฮะ หลวงพ่อกวยครับพี่หลวงพ่อกวยวัดบ้านแคครับพี่หลวงพ่อชุดตินทโลนี่ครับ พระบูชาโบราณนะพี่นะ ตั้งหน้ารถนะครับพี่ จะขึ้นหิ้งก็ได้ครับพี่ เก่าๆแบบนี้แหละครับพี่นี่ครับผมเอา600 บาท600 บาทครับพี่600 บาทนะครับพี่ชอบพี่โทรมานะชอบพี่โทรมานะครับพี่600 บาทครับพี่วางข้างก่อนพี่แล้วก็มีครับนี่โอ้ สวยๆเลยพี่นี่ครับ นี่เลยพี่เชียงแสนสิงสาม นี่ครับสวยเลยพี่ผิวมะขามเปียกกันพี่นะนี่ครับพี่สวยมากครับพี่ คนละองค์กับ EP ที่แล้วนะ EP นั้นขายไปแล้วนะพี่นะผมได้บ้านนี้มา2 องค์ครับพี่เหมาบ้านมา นี่ครับ สอยมาจากหิ้งเขาเลยพี่ผมเอา1,800นะพี่นะน่าจะ5 นิ้วได้ครับพี่ นี่ครับ ผมเอา1,800นะพี่นะนี่ครับอุดดินไทย นี่ครับสวยๆเลยพี่ นี่ครับ สวยมากพี่ดูครับ นี่ครับ พระเชียงแสนสิงห์สาม 1,800 บาทเขาขายกันเป็นหมื่นนะตักเขาขายเป็นนิ้วๆเลยพี่ นิ้วเท่าไหร่ก็ว่ากันไปครับผมเหมาบ้านมาไม่แพงผมก็เปิดไว้เท่านี้พี่ 1,800 บาทนะครับพี่ชอบพี่โทรมานะพี่นะนี่ครับใครเอาไปออกต่อก็มีกำไรนะพี่ราคาเนี้ยครับ นี่ครับ 4-5 พัน 3,500แล้วแต่ไปขายเลยพี่ แต่ผมเอามาแบ่งปันราคานี้นะพี่เนาะเผื่อพี่ๆท่านไหนเอาไปออกต่อก็ทักมาได้นะครับพี่ 1,800 บาทครับพี่ 0947570556 นะครับพี่อย่าลืมนะครับพี่ ชอบพระองค์ไหนให้คิดถึงผมนะครับอยากได้พระองค์ไหนให้นึกถึงผมนะ นะจ๊ะผมรอพี่อยู่นะจ๊ะนะพี่นะ นี่ครับเดี๋ยวดูองค์ต่อไปนะพี่เนาะ นี่ครับพี่ กล่องกุมารหลวงพ่อเต๋ครับพี่ นะครับมีอยู่2 กล่องอีพีนั้นขายไปแล้วพี่นี่ครับ มีความตาว่าเลยพี่หลวงพ่อเต๋คงทองเลยพี่นะ นี่ครับ แบบนี้เลยพี่นี่น่าใช้มากนะครับ นี่ครับพี่ พร้อมกล่องแบบนี้เลยพี่800 บาทนะ กล่องนี้ผมเอา800 บาทครับพี่ พร้อมกล่องแบบนี้เลยพี่800 บาท800 บาทนะจ๊ะพี่จ๋านี่ครับมีปั๊มตาวัดเรียบร้อยแล้วครับพี่ใครจะรับน้องไปดูแลนะพี่นะไปบูชานะครับมีน้องแล้วจะร่ำรวยนะพี่นะสมหวังปรารถนา นะครับพี่ ช่วยกันทำมาค้าขาย เหตุร้ายเข้ามาน้องก็จะ ช่วยมาเตือน นี่ครับพี่ นี่ครับชอบโทรมาเลยพี่นะหลวงพ่อเต๋คงทองพี่พร้อมกล่องแบบนี้เลยพี่ นี่ครับ800ชอบโทรมานะจ๊ะพี่จ๋าชอบโทรมานะ ดูกันต่อนะครับพี่ อุ้ยแป๊บนะครับแหมหลวงพ่อนี่กระเด็นออกจากมือเลยเพิ่งได้มาใหม่ ท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์ครับพี่ นี่ เนื้อทองเหลืองนะพี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่ มันจะเป็นพิมพ์เล็ก นี่ครับ นี่ครับพระท้าวเวสสุวรรณผมเอา600 บาทครับพี่600 บาทนะครับพี่ นี่600 บาทรวมส่งให้เลยนะโทรมานะครับปลายทางบวก50นะพี่ นี่ครับพ่ออันนี้หลวงพ่อลุ่งเขาเหล็กพี่สายใต้ หลวงพ่อลุ่งเขาเหล็กสายเหนียว สายเขาอ้อพี่ เหนียวคงกระพันชาตรีครับพี่หลวงพ่อลุ่งเขาเหล็กนี่ครับพี่ ครับการแทงตะไบเก็บ นี่ครับพี่ พระหลวงพ่อลุ่งเขาเหล็กครับพี่ นี่ครับพัทลุงเขาอ้อ เนี่ยพี่ครับสายเหนียวคงกระพันชาตรีแม้แต่เขา ยังไม่สามารถโดนมีดตัดได้เลยพี่นี่ครับผมเอา600 บาทนะพี่นะ600 บาทนะครับพี่600 บาทนะครับพี่หลวงพ่อลุ่งเขาเหล็ก600 บาทครับพี่ บวกไปทาง50 บาทนะถ้าโอนเงินสด600นะครับพี่ชอบพี่โทรมานะ นี่ครับพี่หลวงปู่สุดนี่ครับพี่ เห็นไหม หลวงปู่สุดวัดหนองหวายครับพี่เนี่ย หลวงพ่อสุดครับพี่ ผมเอา600 บาท600 บาทนะครับพี่หลวงปู่สุดหลวงปู่สุดวัดหนองหวายจ้ะพี่ผมเอา600 บาท นี่ครับพี่ เก่าๆแบบนี้เลยพี่ นี่ครับ600 บาทนะพี่นะ600 บาทนะพี่นะ และนี่ครับพี่ โคตรสวยเลย พิมพ์เล็กพับปิดตาข้างกนก หลวงปู่โต๊ะนี่ หลังยันคมๆขอบปิ้นๆตรงตำราเลยพี่ นี่ครับขอบปิ้นๆตรงตำราเลยนะ นี่ครับ สวยมากเลยพี่โคตรน่าใช้เลย600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะชอบพี่โทรมานะพี่นะปิดตาปุดโต600 บาทนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อปานเขาอ้อนี่โคตรเก่าเลยพี่นี่ครับเนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบเนี้ยพี่ นี่ครับ พ่อท่านปานเขาอ้อครับพี่ สายเหนียวคงกระพันเนาะ เจ้าสำนัก เขาอ้อนี่ครับพี่ ผมเอา600 บาทนะพี่นะราคาแบ่งปันพี่ๆนะครับ600 บาทนะครับพี่ นี่ครับผมมีกิ่งโพกกระซับ นี่ครับวัดสุทัศน์นี่ วัดสุทัศน์นะพี่นะกิ่งโพกกระซับครับ นี่24 กว่านะพี่2485นั่นประมาณนี้ครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่ครับพี่ พระกิ่งโพกกระซับวัดสุทัศน์จะพี่จ๋า สวยๆแบบนี้เลยพี่พี่ดูความสวยความเก่า นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ ผมเอา600 บาทนะพี่นะ600 บาทนะครับพี่ ชอบพี่โทรมานะพี่นะมีปลายทางบวก50 บาททุกองค์เลย นี่ครับ ถ้าเกิดรับ2 องค์นะผมไม่บวกครับพี่ผมส่งให้ฟรี เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพี่ นี่ครับพี่ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพี่ นี่ครับพี่ผมเอา600 บาทนะพี่นะ600 บาทนะจ๊ะ เฮ้ย700พี่ก็จะบอกผิดไปแล้วพี่เอา6ก็6ปกติต้อง700ครับโทษทีพี่เอา600ก็6ครับบอกผิดไปแล้ว เนาะ600 บาทครับ พระปิดนี่ครับพระสมเด็จพิมพ์ปกโพ เป็นของหลวงปู่โตนะพี่นะเนื้อผงน้ำมันนะครับพี่ หลังยันคมๆแบบนี้พี่เนื้อผงน้ำมัน ผมเอา600นะพี่นะ600ครับ600นะครับพี่ชอบพี่โทรมานะครับพี่ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบ นี่ครับลงทอง นี่ ผมเอา600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า600 บาทนะครับชอบพี่โทรมานะ ชอบพี่โทรมานะจ๊ะพี่จ๋า นี่ครับพี่กิ่งพระเด็จศึกเนื้อนวะเลี่ยมทองเก่ามาครับพี่ นี่ครับมี number นะนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่เป็นพระจังหวัดพิษณุโลกครับมี number ด้วย นี่ครับพี่ เขาเรียกพระกิ่งพระเด็จศึกครับเนื้อนวะพิธีใหญ่นะพี่พี่เข้าไปดูใน Google ได้เลยครับมีขึ้นให้พึบเลย นี่ พระเลี่ยมทองเก่ามาครับพี่ผมเอา 1,000 บาท 1,000 บาทนะพี่เนื้อนวะนะครับพี่นี่ครับ พระเลี่ยมทองเก่ามาพระกิ่งพระเด็จศึกเนื้อนวะครับพี่ นี่ครับพี่พระเด็จศึกครับพี่ 1,000 บาทจ้า นี่ครับ นี่ก็เนื้อนวะกิ่งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ เนื้อนวะจ้ะพี่ ก้นทองแดงนะมี number ด้วย600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะ600 บาทนะครับพี่ทุกอย่างเก็บปลายทางบวก50 บาทนะครับพี่ นี่เบตงครับพี่ หลวงปู่ทวดเบตงครับพี่ นี่ครับหลวงปู่ทวดเบตงครับพี่เนื้อนวะ มี number ครับพี่1497นี่ครับ number ใช่ไหม497ไหม ใช่อยู่ครับพี่ เป็นเนื้อนวะครับพี่ เนื้อนวะนะพี่ ผมเอาพี่600 บาทรวมส่งให้เลย600 บาทนะครับหลวงปู่ทวดเบตงสวยๆแบบนี้เลยพี่600 บาทรวมส่งครับพี่ นี่พอท่านขาย ออกวัดท่าน้อยรุ่นแรกนะครับพี่สวยแบบเนี้ย สวยแบบเนี้ย พอท่านขายออกวัดธาตุน้อย นี่ครับพี่ผมเอา600 บาท600 บาทนะพี่ ชอบพี่โทรมาเลยนะ นี่ครับ600 บาทจะพี่วัดทัดออกวัดธาตุน้อยรุ่นแรกเลยนะนะฮะ นี่ นี่ครับ นี่ ความเก่า ห่วงเดียวด้วย หลวงปู่รอดวัดในโรงนี่พี่ ยอด สุดยอด700 บาท700 บาทครับพี่โทรมานะจ๊ะ700 บาทนะพี่นะ700 บาทนะจ๊ะพี่ เก่าพี่เลี่ยมโบราณเก่าๆแบบนี้ครับพี่ เก่าๆแบบนี้เลยพี่ หลวงพ่อทบนะพี่นะ หลวงพ่อทบครับวัดชนแดนพี่เลี่ยมเก่าวินเทจเก่ามองไม่เห็นพระด้านในเลยพี่นี่ครับ600 บาทนะพี่นะรวมส่งให้หลวงพ่อทบวัดชนแดนครับพี่ชอบพี่โทรมานะพี่นะ นี่ครับโอ้โหนี่ พระกิ่งหงพุมครับพี่ นี่ เขาเรียกว่ากิ่งสวนเตา นี่ครับอุ้มบาทเห็นไหม ผมยังสวยเลยพี่นี่ครับ อย่างสวยเลยพี่โคตรสวยเลยพี่นี่ครับพี่กิ่งสวนเต่านะนี่ครับพี่ นี่ครับโคตรสวยเลยพี่ผมเอา600 บาทกิ่งสวนเต่าองค์นี้600 บาทพี่สวยมากครับ สวยมากครับขึ้นคอไม่อายใครเลยพี่ นี่ครับ600 บาทนะครับพี่รวมส่งให้นะรวมส่งให้นะครับพี่ นี่700 บาทนะพี่หลวงพ่อกวย หลัง21นี่ครับ21นี่700 บาทนะพี่ตรงนี้ก็จะมีผดนะพี่นะผดขึ้นเห็นไหม เนี่ยผดขึ้นมันจะมีรอยขีดตรงแขนนี้ขึ้นอย่างเงี้ย นี่แหละพี่700 บาท เนื้อปากก้า ตรงนี้จะปิดผดขึ้นพี่ ดูเนี่ย ที่ผมซีนไว้อะเพราะผมไม่อยากให้เหรียญถลอกปอกเปิกเพราะเหรียญสวยได้มาแบบนี้เลยพี่700 บาท700 บาทนะครับพี่ใครไม่เอาเนี่ยเสียดายตายเลยสวยจริงครับ700 บาทครับ แพะหลวงพ่ออ่ำ นี่ ผมเอา600 บาทพี่เป็นแพะยืนต่อนะเขาควาย โดนฟ้าผ่าตายพี่ยืนต่อครับ600 บาทรวมส่งให้นะครับพี่ เดี๋ยว EP นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับพี่จะพบเจอกันใหม่ใน EP หน้า EP ต่อไปนะพี่นะที่เหลือเดี๋ยวจะไลฟ์ EP ต่อไปครับยังมีพระอีกเยอะมากมายครับพี่ EP นี้กราบสวัสดีครับ